เอาละบ่
อืม
ทุกคนบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะจ้ะเนาะหนึ่งตื่นขึ้นมาเบิ่งนำโชคเนาะจ้ะเนาะนำโชคก็คือควายของน้องปูเป้เนาะจ้ะเนาะควายเผือกเนาะแม่เนาะงามแฮงเด้อทุกคนต้องรอก็พอเขาแน่นอนบรรยากาศตอนเช้าแม่มาพี่แม่มาพี่พ่อใหญ่ยัดกับกวาดบ้านอยู่พุ่นทุกคนกวาดบ้านอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ตอนเช้าบรรยากาศบ้านเฮาก็เริ่มเย็นแล้วเนาะหมอกลงอากาศดีแล้วช่วงนี้หนาวแล้วเนาะทุกคนเนาะทุกคนหันมาเบิ่งนี่นี่อยู่กับเอ้าอยู่กับมิมี่ค่ะทุกคนอ้ายอ้ายมีดูมีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดูนี่โอ๊ยลงไปเลยมาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆเด้อจ้าเด้อเบิ่งอันนี้ก็เป็นควนเนาะจ้ะเนาะจุดอันนี้อยู่ทุกคนเบิ่งไก่ผู้ใดอยากได้ไก่ก็ทักเข้ามาได้เด้อเพราะว่ามีคนมาซื้อหลายแล้วเนาะแม่เนาะก็เอามาซื้อกันได้เนาะจ้ะเพราะน้องปูเป้จะขายเหมาเบิดแล้วเด้อทุกคนเพราะว่าเฮาเลี้ยงหมาเฮาก็บ่เลี้ยงไก่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันกัดกันก็เลยสิขายไก่ออกเบิดเลยเด้อทุกคนนี่บรรยากาศดีดีจ้าน้องนำโชคเฮาก็ตื่นขึ้นมากินข้าวแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปสิขออนุญาตไปรีวิวน้ำหอมแล้วเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย